ดีค่ะ ดิฉันนางสาว Sirinya Sudachom แผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์ ปวส 1/1 วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น วันนี้จะมาอธิบายวงจร นับเลขแบบเข้าจังหวะ นับ 0-5 Mod-6 โดยใช้ JK Flip Flop ค่ะ วงจรนับเลขแบบเข้าจังหวะ นับ 0-5 Mod-6 โดยใช้ JK Flip Flop นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูสูตรการออกแบบกันก่อนนะคะ n จะเท่ากับ 2 ยกกำลัง n ลบ 1 นะคะ n พิมพ์ใหญ่นะคะ จะเท่ากับค่าที่นับได้สูงสุดนะคะ ส่วน n พิมพ์เล็กนะคะ จะเท่ากับจำนวนตัว flip flop ที่ใช้งานนะคะ ส่วนวงจรนี้นะคะ n จะเท่ากับ 2 ยกกำลัง 3 นะคะ จะใช้ flip flop 3 ตัวนะคะ นี่ค่ะ 2 ยกกำลัง 3 ใช้ flip flop 3 ตัว ลบ 1 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 8 ลบ 1 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 7 คือจะใช้งานสูงสุดที่จะทำงานสูงสุดที่ 7 นะคะ เราจะนำไปออกแบบนะคะ นับตั้งแต่ 0 ถึง 5 นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดู JK Flip Flop นะคะ JK Flip Flop ใช้เป็น 3 ตัวนะคะ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 นะคะ จะแตกต่างกับแบบไม่เข้าจังหวะนะคะ นี่ค่ะ คือจะใช้ clock นะคะ clock ตัวนี้นะคะ จะเข้าแต่ละตัวนะคะ จะเข้าพร้อมกันเลยนะคะ จะเป็นแบบเข้าจังหวะนะคะ สัญญาณ clock ตรงนี้นะคะ จะเข้าพร้อมกันทั้ง 3 ตัวนะคะ ส่วนแบบไม่เข้าจังหวะนะคะ จะต่อ clock เป็นแบบอนุกรมนะคะ จะต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ สัญญาณ clock ต่อเข้าแบบนี้นะคะ ส่วน J กับ K เรายังไม่รู้นะคะ เราต้องไปคำนวณหากันก่อนนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูตารางความจริงนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราจะมาดูตรงนี้กันก่อนนะคะ ตรงนี้คือ QP นะคะ QP ส่วนตรงนี้คือ Q next นะคะ ส่วนตรงนี้คือ input J กับ input K นะคะ ส่วนตรงนี้คือ condition นะคะ คือเงื่อนไขหรือสถานะการทำงานนะคะ ต่อไปนะคะ x ตรงนี้นะคะจะเป็น 0 หรือ 1 ก็ได้นะคะ เราจะมาดูตรงนี้นะคะ จะเกิดขึ้นได้ 2 สถานะนะคะ 0 0 นะคะ ถ้าเป็น 0 1 นะคะ 0 1 0 1 จะเป็น reset นะคะ ส่วน 0 0 จะเป็น no change นะคะ no change x ตรงนี้นะคะจะเป็น 1 หรือ 0 ก็ได้นะคะ ถ้าเป็น 00 นะคะ 00 จะเป็น no change นะคะ ถ้าเป็น 01 จะเป็น reset นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าเป็น 11 นะคะ จะเป็น set นะคะ 11 แต่ถ้าเป็น 10 จะเป็น toggle นะคะ ต่อไปนะคะ 01 นะคะ 01 01 จะเป็น reset นะคะ ถ้าเป็น 11 จะเป็น toggle นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไป 00 จะเป็น no change นะคะ ถ้า 10 จะเป็น set นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูตารางตรงนี้นะคะ ตารางความจริงตรงนี้ ตรงนี้นะคะจะเป็น pre state นะคะ คือเริ่มต้นนะคะ ส่วนตรงนี้คือ next state นะคะ คือถัดไปนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำช่อง next state ตรงนี้นะคะ โดยนะคะ เอาตรงนี้ขึ้นมานะคะ ตรงนี้ค่ะ ช่องที่ 1 ขึ้นมาใส่ตรงนี้นะคะ เราจะจำช่องตรงนี้ เราจะเอาช่องตรงนี้ออกนะคะ เอาตรงนี้ออก แล้วจะเอาตรงนี้มาใส่ตรงนี้นะคะ เราก็จะเอาตรงนี้เลื่อนขึ้นมาเขียนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น 0 0 1 นะคะ ต่อไปก็จะเป็น 0 1 0 นะคะ ต่อไปก็จะเป็น 0 1 1 ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น 1 0 0 ต่อไปก็จะเป็น 1 0 1 นะคะ ต่อไปนะคะ 1 1 0 นะคะ ต่อไปนะคะ ขออภัยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น 0 หมดนะคะ ตรงนี้ค่ะ 0 0 0 0 0 นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น x x x นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเขียนในช่อง J A K A นะคะ เราจะมาเปรียบเทียบจากช่องตรงนี้นะคะ ช่องตรงนี้นะคะ J A K A นะคะ เราจะเปรียบเทียบจากตรงนี้นะคะ Q A กับ Q A นะคะ ตรงนี้ค่ะ เราจะมาเปรียบเทียบจากช่องตารางตรงนี้นะคะตารางตรงนี้ ถ้าเป็น 01 นะคะ 01 ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น 01 ตรงนี้ก็จะเป็น 1x นะคะ 1x ก็จะนำ 1x นะคะ 1x มาเขียนที่ช่อง JA และ KA ตรงนี้นะคะ 01 นะคะ 01 ตรงนี้นะคะ ก็มาเป็น 01 เราก็หา 01 จากตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น 1x นะคะ ต่อไปนะคะ 10 นะคะ 10 10 เราก็หา 10 นะคะ ก็จะเป็น x 1 นะคะ ต่อไปนะคะ 01 นะคะ 01 01 ช่องที่ 2 นะคะ 01 01 ก็จะเป็น 1x นะคะ 1x ต่อไปนะคะ 10 นะคะ 10 นี่ค่ะ 10 10 ก็จะเป็น x 1 นะคะ 10 x 1 ต่อไปนะคะ 0 1 ค่ะ 0 1 ก็จะเป็น 1x นะคะ ต่อไปนะคะ 1 0 นะคะ 1 0 ก็จะเป็น x 1 นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น xx นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูช่อง JB และ KB นะคะ เราก็จะมาดูที่ QB และ QB ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น 0 0 นะคะ 0 0 ก็จะได้ 0x นะคะ ต่อไปนะคะ 0 1 นะคะ 0 1 ก็จะได้ 1x นะคะ 1 1 นะคะ 1 1 1 1 ก็จะเป็น x 0 นะคะ ต่อไปนะคะ 1 0 นะคะ 1 0 ก็จะได้ x 1 นะคะ ต่อไปนะคะ 0 0 นะคะ 0 0 ก็เป็น 0 x นะคะ ต่อไปนะคะ 0 0 นะคะ 0 0 ก็จะเป็น 0 x นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น xx นะคะ ต่อไปนะคะ JC นะคะ JC และ KC นะคะ เราก็จะมาดูช่องตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น 0 0 นะคะ 0 0 ก็จะเป็น 0 x นะคะ 0 0 นะคะ ก็จะเป็น 0 0 ก็จะเป็น 0 x 0 0 นะคะ ก็จะเป็น 0 x 0 1 นะคะ 0 1 0 1 ก็จะเป็น 1x นะคะ 1 1 นะคะ 1 1 ก็จะเป็น x 0 ต่อไปนะคะ 1 0 นะคะ 1 0 1 0 ก็จะเป็น x 1 นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น x x นะคะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะกับตารางความจริงตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะคือ 0 0 0 จะทำงาน 0 0 0 จะวนไปนะคะ ก็จะเป็น 0 0 1 นะคะ 0 1 0 0 0 1 1 0 0 1 0 1 แล้วก็มาที่ 0 0 0 นะคะ เราก็จะนำตารางตรงนี้นะคะไปเขียนแบบนะคะ เพื่อลดรูปสมการนะคะ แล้วก็จะเขียนไว้ก่อนนะคะ 0 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ เราจะนำตารางตรงนี้นะคะ มาเขียนที่ตาราง K-map ตรงนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดู JK กันก่อนนะคะ ขออภัยค่ะ JA นะคะ JA ก็จะเป็น 1 1 1x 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 xx นะคะ ก็เราก็ดูจากตามช่องนะคะ ช่องที่ 0 ถึงช่องที่ 7 นะคะ เราก็นำมาเขียนจากตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ก็จะเป็น 1x นะคะ แล้วก็ 1x นะคะ ส่วนช่องที่ 4 นะคะ จะเป็น 1x ช่องที่ 6 นะคะ 6 กับ 7 จะเป็น x x นะคะ x x ต่อไปนะคะ เรามาดูตาราง KA นะคะ KA ตรงนี้นะคะ KA ก็จะเป็น x 1 x 1 x 1 x x นะคะ เราก็นำมาเขียนตรงนี้เลยค่ะ x 1 x 1 แล้วก็ x 1 นะคะ x 1 6 กับ 7 ก็จะเป็น x x นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตาราง JB นะคะ JB ตารางดูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น 0 0 นะคะ 0 1 0 เราจะทำให้เป็นดอกจันนะคะ ตรงไหนที่เป็น 0 เราจะให้เป็นดอกจัน 0 นี่นะคะ ดอกจัน 0 1 นะคะ แล้วก็ 2 กับ 3 ก็จะเป็น x x นะคะ 4 กับ 5 จะเป็น 0 เราก็จะทำดอกจันไว้นะคะ 6 กับ 7 นะคะ ก็จะเป็น x x ต่อไปนะคะ เราจะมาดู KB นะคะ KB ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น x x นะคะ 0 เราก็จะทำดอกจันไว้ 1 นะคะ 1 แล้วก็ช่องที่ 4 ถึงช่องที่ 7 นะคะ ก็จะเป็น x x นะคะ แล้วก็มาเขียนตรงนี้ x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  นะคะ ต่อไปนะคะ JC นะคะ JC ตรงนี้นะคะ 0 0 0 นะคะ ช่องที่ 0 ถึงช่องที่ 2 นะคะ จะเป็น 0 เราก็ทำดอกจันไว้นะคะ ต่อไปนะคะ ช่องที่ 3 นะคะ ช่องที่ 3 จะเป็น 1 นะคะ จะเป็น 1 ต่อไปนะคะ ช่องที่ 4 ถึงช่องที่ 7 นะคะ ก็จะเป็น x x นะคะ แล้วก็เขียนเลยค่ะ x x x นะคะ ต่อไปนะคะ KC นะคะ KC แล้วก็มาดูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น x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  นะคะ ถึงช่องที่ 0 ถึงช่องที่ 3 นะคะ ก็จะเป็น x นะคะ ต่อไปนะคะ ช่องที่ 4 นะคะ ช่องที่ 4 จะเป็น 0 แล้วก็ดอกจันไว้ ช่องที่ 5 นะคะ ช่องที่ 5 จะเป็น 1 ช่องที่ 6 กับช่องที่ 7 นะคะ จะเป็น x นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการลบรูปสมการนะคะ โดยใช้ K-map นะคะ เรามาดู JA กันก่อนนะคะ JA ตรงนี้นะคะ จับกลุ่มได้หมดนะคะ จับกลุ่มได้หมด JA ตรงนี้นะคะ เท่ากับ 1 นะคะ ต่อไปนะคะ KA นะคะ ก็จับกลุ่มได้หมดนะคะ ไม่มี0นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 1 นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดู JB ตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ตัวนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเราจะดู2แนวนะคะ ก็จะเป็นแนวนอนนะคะ แล้วก็แนวตั้งนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเลขเหมือนกันเราจะนำมาเขียนนะคะ ถ้าเลขต่างกันเราจะไม่นำมาเขียนนะคะ ขออภัยค่ะ ถ้าเลขไม่เหมือนกันนะคะ เราก็จะตัดออกนะคะ 11 นะคะ 11 ตรงนี้จะเป็น A นะคะ ส่วน 01 ตรงนี้จะเป็น B นะคะ A ตรงนี้นะคะ A ตรงนี้ 11 นะคะ 11 เหมือนกัน แล้วก็จะนำมาเขียนนะคะ JB ก็จะได้เท่ากับ A นะคะ เราก็จะมาดูแนวตั้งนะคะ ก็จะอยู่ช่อง C ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็น 0 นะคะ ก็จะเป็น C bar นะคะ ถ้าเป็น 1 นะคะ ก็จะเป็น C ธรรมดานะคะ ตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 0 ก็จะเป็น C bar นะคะ ก็จะเป็น C bar JB ก็จะได้เท่ากับ A C bar นะคะ ขออภัยตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะลบออกก่อนนะคะ เราจะลบออกก่อน ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น 1 นะคะ ตรงนี้เป็น 1 นะคะ แต่ตรงนี้เป็น 0 เราก็ดอกจันไว้นะคะ ก็ขออภัยกับตรงนี้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดู KB นะคะ KB เราก็จะจับกลุ่มได้ตรงนี้นะคะ KB ตรงนี้นะคะ 0 1 นะคะ ไม่เหมือนกัน เราก็จะไม่นำมาเขียนนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ 1 1 เหมือนกันนะคะ 1 ตัวนี้ก็คือ A นะคะ A แล้วก็จะนำ A มาเขียนนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็น 0 1 นะคะ จะเหมือนกัน เราก็จะไม่นำมาเขียนนะคะ ก็จะได้เป็น A ตัวเดียวตรงนี้นะคะ KB ก็จะได้เท่ากับ A นะคะ ต่อไปนะคะ JC นะคะ แล้วก็ขออภัยกับตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนใหม่นะคะ ก็จะเป็น 1 นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นดอกจัน ดอกจันคือ 0 นะคะ แล้วก็ขออภัยกับตรงนี้ด้วยนะคะ JC นะคะ เราก็จะได้ชุดนี้นะคะ 11 นะคะ 11 11 ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น AB นะคะ 11 ก็จะเป็น AB นะคะ ต่อไปนะคะ KC นะคะ KC แล้วก็จะจับกลุ่มออกมาแบบนี้นะคะ 0 1 ตรงนี้นะคะ 0 1 ไม่เหมือนกัน เราก็จะไม่นำมาเขียนนะคะ ส่วน 1 1 ตรงนี้เหมือนกันนะคะ เราก็จะนำมาเขียนนะคะ กับตัวนี้ค่ะ 1 1 1 ก็จะเป็น A นะคะ ค่ะ แล้วก็ทำการลบรูปสมการตารางด้วย K-map เสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำไปเขียนวงจรนะคะ
ค่ะ วงจรก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้คือสัญญาณ clock นะคะ สัญญาณ clock จะเข้าพร้อมกันนะคะ เข้าทีละตัวนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือ flip flop A นะคะ ส่วนตรงนี้คือ flip flop B ส่วนตรงนี้คือ flip flop C นะคะ JA นะคะ เท่ากับ 1 นะคะ หรือนะคะ หรือ 5 โวลต์นะคะ 1 คือ high นะคะ หรือเท่ากับไฟบวก 5 โวลต์นะคะ ขออภัยนะคะ ไฟบวก 5 โวลต์ KA ก็เหมือนกันนะคะ ไฟบวกนะคะ 5 โวลต์นะคะ JA และ KA นะคะ เป็น 1 นะคะ ไฟบวก 5 โวลต์นะคะ เราก็จะนำมาต่อตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ J B K B นะคะ J B K B คือ A คูณ C bar นะคะ เราก็จะนำ AND gate ตรงนี้นะคะ เข้ามาใส่นะคะ เพื่อให้มันคูณกันนะคะ A นะคะ A ก็ออกมาจาก QA ตรงนี้นะคะ QA นะคะ QA ตรงนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะออกมาตรงนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น C bar นะคะ C bar C bar ก็คือตรงนี้นะคะ C bar ตรงนี้นะคะ เราก็จะดูจากตรงนี้นะคะ ก็ต่อมาตรงนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ KB นะคะ KB คือตรงนี้นะคะ จะได้เท่ากับ A นะคะ A คือจะต่อมาจากตรงนี้นะคะ จะต่อเข้ากับ KB ตรงนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ JC นะคะ JC คือตรงนี้นะคะ จะได้เท่ากับ A คูณ B นะคะ เราก็จะนำ AND gate นะคะ เข้ามาต่อตรงนี้เลยนะคะ A นะคะ A คือตรงนี้นะคะ เราก็จะดูจากตรงนี้นะคะ ก็จะมาจากตรงนี้ นี่ค่ะ เราเข้าหา A ส่วน B นะคะ ส่วน B คือตรงนี้นะคะ B ต่อเข้ามาเข้าที่ AND gate ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเข้ามาที่ JC ตรงนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น KC นะคะ KC เท่ากับ A ค่ะ KC ก็คือตรงนี้นะคะ ก็จะต่อมาหา A คือตรงนี้นะคะ เราก็จะมาดูตรงนี้ QC ก็จะต่อไปหา A ตรงนี้นะคะ Flip flop A นะคะ ก็จะเป็นหลอด LED ตรงนี้นะคะ LED QA ตรงนี้นะคะ ส่วน Flip flop B นะคะ ก็จะต่อจาก LED ตรงนี้นะคะ ส่วน Flip flop C นะคะ ก็จะต่อจาก QC LED ตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดู timing diagram นะคะ ตรงนี้นะคะคือสัญญาณ clock สัญญาณ clock ก็จะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆนะคะ QA นะคะ QA ถ้า clock ลงนะคะก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ clock ลงก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ส่วน QB นะคะ ถ้า clock ลงก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้นะคะ QC ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงก็จะ clock ก็จะถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงขออภัยค่ะถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงจาก clock ก็จะ ขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ส่วน clock ที่ 6 นะคะ คือ reset นะคะ reset คือการเริ่มต้นใหม่นะคะ ก็จะเป็น 000 ใหม่นะคะ เริ่มต้นนับใหม่นะคะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะกับวงจรนับเลขแบบซิงโครนัสหรือวงจรนับเลขแบบเข้าจังหวะ นับ 0 ถึง 5 โหนด 6 โดยใช้ JK Flip Flop นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะที่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ